สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาดูหูฟังเป็นแบบบลูทูธนะครับ มันหักไปแล้วนี้เคยเคยมีคลิปที่ทำต่อไปแล้วมันหักแล้วมันหักรอบสองแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาหาวิธีดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้างแล้วเราจะสามารถต่อกลับคืนได้ไหมคือหาวัสดุอะไรมาแทนได้ไหมตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยอันดับแรกก็นี้ผมถอดน็อตดูแล้วสองตัวตรงนี้สองตัวถอดแล้วแกะดูก่อนว่ามันพอเป็นไปได้ไหม นี่ก็จะเป็นสายจากหูฟังจากฝั่งนี้นะครับมาฝั่งนี้อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคลิปล็อกมันขยับเลื่อนได้ ต่อนี้ต่อยากต่อไม่ได้แน่นอน ถ้าได้ก็ต้องหาวัสดุมาแทนแล้วเราต้องลองรื้อตัวนี้ดูรื้อออกได้หรือเปล่าพยายามอย่าให้มันหักนะครับ ออกหมดแล้ว ตัวนี้คือข้อต่อตัวเก่า เดี๋ยวผมลองไปหาวัสดุที่มาใช้แทนก่อนนะครับว่าได้หรือเปล่าครับไม่มีอะไรมาแทน มีวิธีเดียวก็น่าจะสั้นลง ไม่สั้นลงได้ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็จะเลื่อนไม่ได้ กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ